นิทานเรื่อง คำสัตย์ที่ร้อยดวงดาว คำนำ ในยุคโบราณที่เหล่าทวยเทพยังดำเนินอยู่ท่ามกลางมนุษย์ ดวงดาวหาใช่เพียงแสงสว่างบนฟ้า แต่คือสิ่งมีชีวิต มีจิตวิญญาณ เป็นผู้พิทักษ์โชคชะตา และเป็นผู้จารึกกฎแห่งสวรรค์ และหนึ่งในคำพยากรณ์กล่าวไว้ อัศวินผู้เกิดภายใต้การเรียงตัวหายากของดาวอังคาร กับดวงดาราเอเทอริส จะเป็นผู้กำหนดชะตาของโอลิมปัส นี่คือเรื่องราวของทาลอสแห่งพานาซัส อัศวินผู้ให้คำสัตย์ต่อดวงดาว บทที่หนึ่ง เด็กแห่งกลุ่มดาว ทาลอสเกิดในคืนที่ดวงดาวเรียงตัวกันอย่างไม่เคยปรากฏ ดาวเปล่งแสงเงิน และนักพยากรณ์ทั่วกรีซต่างเห็นภาพของเด็กชายผู้หนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตา เขาเติบโตกับพ่อช่างตีเหล็ก และแม่นักบวชของเทพีเซลีน ผู้สอนทั้งศิลปะของเหล็กกล้า และพลังแห่งจิตใจ เมื่อถึงวัย เขาเข้าร่วมภาคีแห่งเปลวเพลิง ภาคีอัศวินสุดท้ายที่จงรักภักดีต่อเทพเก่า แต่ทาลอสต่างจากผู้อื่น ดวงดาวกระซิบแก่เขาในความฝัน วิสัยทัศน์หลั่งไหลไม่หยุดหย่อน บทที่สอง เทวทัตแห่งไฟ ทาลอสเดินทางสู่วิหารพยากรณ์เทอมิส ในถ้ำลึกที่ผนังเต็มไปด้วยแสงดาว และที่นั่นนักพยากรณ์หญิงผู้ตาบอด แต่มองเห็นยิ่งกว่ามนุษย์ เจ้าคือผู้ถูกตีตราด้วยดวงดาวนางกล่าว คำสัตย์ของเจ้าจะกอบกู้โอลิมปัสหรือทำลายมัน เขาเห็นภาพของเทพแอสตราอีออน เทพแห่งดวงดาวที่ถูกลืม ถูกโซ่สวรรค์พันธนาการด้วยฝีมือของซุส เพราะเปิดเผยอนาคตแก่มนุษย์ หากปล่อยเขาจะต้องท้าทายอำนาจแห่งเทพ ทาลอสสาบาน ข้าจะปลดปล่อยแอสตราอีออน และคืนความจริงสู่โลก แม้ต้องแลกด้วยทุกสิ่ง บทที่สาม บททดสอบแห่งธาตุทั้งสี่ ก่อนถึงคุกแห่งดวงดาว ทาลอสต้องผ่านบททดสอบสี่ธาตุ ซึ่งมีเศษเสี้ยวของไททันเฝ้าอยู่ ไฟ เขาต่อกรกับไพรอส มังกรเพลิงแห่งเตาเฮเฟสตุส เขาชนะโดยไม่ดับไฟ แต่ทำให้มันสงบ ดิน ณ วิหารแห่งไกอา เขาเผชิญหน้ากับผู้เฝ้าหิน ทาลอสซ่อมแซมผืนดินแทนที่จะสู้ แสดงถึงความสมดุล ลม บนหอคอยแห่งเมฆ เขาบินผ่านพายุ ฝึกตนให้โบยบินด้วยปีกที่เขาหลอมจากเกราะของตนเอง น้ำ ที่ทะเลสาบกระจก เขาสู้กับเงาตนเอง ชนะได้ด้วยการยอมรับตัวตนทั้งหมด บทที่ สี่ โซ่ตรวนแห่งสวรรค์ บนยอดเขาแอสตรา เทพแอสตราอีออนถูกล่ามไว้ ซุสปรากฏตัว เจ้าท้าทายกฎแห่งสวรรค์ซุสกล่าว ข้าพิทักษ์กฎแห่งความจริง ทาลอสตอบ การต่อสู้เริ่มขึ้น ไม่ใช่ด้วยอาวุธ แต่ด้วยอุดมการณ์ สายฟ้าต่อสู้กับเจตจำนง ความกลัวกับความสัตย์ และเมื่อเขากำลังจะพ่าย ดวงดาวร่วงลงจากฟ้า ปลดปล่อยเทพแห่งแสง บทที่ ห้า ทางเลือก แอสตราอีออนเป็นอิสระ แต่ดวงดาวไร้การควบคุม ผู้คนขอพรและความจริงจนโลกสั่นคลอน ทาลอสต้องเลือก คืนโซ่ตรวนกลับสู่ระเบียบ แต่ทำให้ความจริงถูกปิดบัง หรือปล่อยให้ทุกอย่างปั่นป่วน โดยยอมให้ความจริงครองโลก เขาเลือกทางที่ สาม ด้วยพรจากแอสตราอีออน เขาหลอมกลุ่มดาวใหม่ชื่อ ผู้ถือสัตย์ เป็นสัญลักษณ์ว่า ความจริงต้องดำรงอยู่ พร้อมความรับผิดชอบ บทส่งท้าย ทาลอสหายตัวไปจากโลกมนุษย์ แต่กลุ่มดาวของเขายังคงส่องแสงอยู่ ทุกครั้งที่ดวงดาวเงียบงัน แหงนมองฟ้า แล้วเจ้าจะเห็น ผู้ถือสัตย์เฝ้าดูอยู่เสมอ จบบริบูรณ์